ดำน้ำกลางกรุงเหรอ ตรงไหนก็
สักหน่อยไม่ได้ชิดกันเลยหัวใจแหกหรอคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Pet Space ค่ะ
วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาดำน้ำกลางกรุงค่ะ
ดำน้ำกลางกรุงเหรอ ตรงไหนก่อน
ตรงนี้ค่ะพื้นที่ในการดำน้ำ
เห็น ข้างหลังไหมคะก็คือให้ดำน้ำ
ตอนนี้มันจำลองเจ็ดสาวน้อยค่ะ จริงๆเราอยู่ที่พารากอนนะครับเราจะพาทุกคนไปดำน้ำแต่เรายังไม่บอกนะว่าที่ไหน
โอเค งั้นเราจะไปกันเลยไหม
ไปเลยดีกว่า แต่ว่าไปธรรมดาลงไม่จำ
เล่นยังไงคะน้องตอง
เล่นทุกรายการค่ะกระโดด
เอาไปค่ะงั้นเราไปกันเลยค่ะ
3 2แล้วก็มาถึงกันแล้วค่ะ ที่เราจะพาสองคนนี้มาดำน้ำกัน ตอนแรกเป็นปริศนาใช่ไหมว่าจะพามาดำน้ำที่ไหน สรุปก็คือมาดำน้ำที่
Sea Life Bangkok ค่ะ ข้างในนี่นะคะเขาจะมีสัตว์น้ำแบบว่าหลากหลายชนิดเลย แล้วก็มีกิจกรรมทางน้ำนะคะ ให้เราเลือกทำได้หลายอย่าง
มีอุโมงค์ปลาด้วยนะครับเป็น signature ของที่นี่เลย ซึ่งใครอยากที่จะพาเด็กๆ หรือลูกๆหลานๆมาให้ความรู้ หรือว่าพามาชมปลาสวยๆงามๆนะครับที่นี่นะครับเหมาะแก่การมามากๆเลยครับสองคนพร้อมหรือยังเอ่ย
พร้อมแล้วค่ะ
วันนี้เราจะพาทุกคนเข้าไปข้างในด้วยว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวไปกันดีกว่าครับ
โอเคค่ะไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเห็นอยู่คนเดียวไม่ใช่อะไรนะคะเราส่งสองคนนั้นไปดำน้ำในใจกลางกรุงแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือเพื่อนสองคนไปเปลี่ยนเสื้ออยู่ แต่วันนี้นะคะ เราขอเบิกตัวพิธีกรภาคสนามมาช่วยเราอีกหนึ่งคนค่ะ
มาค่ะพิธีกรภาคสนามจำเป็น
ที่นี่นะคะก็จะเป็นที่ดำน้ำนะคะสำหรับคนที่จะลงไป จะมีบ่อที่ไว้ลงก่อนที่จะลงจริงอะค่ะก็จะเป็นบ่อตรงนั้นเป็นตัว test ก่อนว่าแบบอุณหภูมิน้ำโอเคไหมก่อนที่จะลงบ่อจริงนะคะ
เป็นยังไงคะความรู้สึกขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะถ้าที่จะหนักแล้วก็รัดตัวนิดนึงมันเป็นเหมือน
ไม่แป๊บนึงหนักอะคือชุดหรือว่าตัวเรา
จับไว้นะ
ตัวค่ะ
กัดเข้าไปเลยกัดเข้าไปเลยห้ามหายทางจมูกกั้นจมูกแล้วปอดปาก เออ
ไปเป่าออกนะคะถ้าเกิดมีน้ำเข้าไป
ลงไม่ได้ เริ่มลงแล้วตอนนี้
ว่ายมาแล้วค่ะ feel เหมือนแบบว่าโดนบังคับเหมือนกันนะ
feel โดนบังคับเหมือนกันแล้วเนี่ยเหมือนโดนหิ้วมาประหนึ่งว่าแบบขาเก่งเชียวนะ
เฮ้ย
ความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ สลังเฮสักหนึ่ง
ทำไมเขาอยาก
สักหน่อยไม่ได้ชิดกันเลยหัวใจแหกหรอคะ สภาพเป็นยังไงบ้างคะ ขอสัมภาษณ์หน่อย
มาแล้วเขาให้มาว่ายน้ำไม่ใช่ให้มาคลานตรงหิน
ปากม่วงเลยอะค่ะ ไม่ให้โดน
เป็นอะไร
เธอ ฉันไม่ได้อะไรเลยอะฉันลงไปแล้วฉันเจ็บ เอาตอนลงเดียวดีกว่า คือหูอื้อมาก รู้สึกเจ็บแต่ว่าพอว่ายไปเรื่อยๆอ่ะดีดีมากเลย ประสบการณ์ดีๆ จริงๆอ๋อแต่ตอนนี้ฉันพูดอะไรไม่ออกเลย
สนุกชอบดำน้ำ แต่ว่าตอนแรกนะมันเข้าตาก็แบบพยายามจะแบบเอาออกเอาออกเอาออกจนแบบ
ท่าเป็นยังไงคะท่า
โค้ชใช่ก็ เอาออกเอาออกแต่ว่าสนุกมากแบบ แล้วมันมีช็อตแบบน้องว่ายผ่านเงี้ยตอนนึงปลาว่ายผ่านก็เลยแบบเออโอเค
So, when you're scuba diving, mainly the breathing aspect, the sharks, so very nervous,
Yeah.
but it's fun. Now you go อาบน้ำ, take a hot shower, come back, and we'll do your souvenirs and stuff.
เขามี souvenir ให้นิดหน่อยนะคะ
Good. We'll see you.
สำหรับใครนะคะที่ดำน้ำไม่เป็นก็คือดูสองคนนี้ไว้ก็คือยังสามารถดำได้คือเก่งมากๆสองคนนี้ก็คือเป็นการบอกว่าทุกคนก็สามารถดำน้ำได้ค่ะ แบบว่าเพิ่งเริ่มใหม่ ๆ ก็คือนี่ค่ะ
ใครนะคะอยากมีประสบการณ์ในการดำน้ำแล้วก็อยากแบบว่ายังไม่กล้าที่จะไปดำทะเลจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากลองดำน้ำก่อนแบบลงทะเลจริงก็คือลองมาดำที่นี่ได้ค่ะ เราก็จะพบน้องปลาเหมือนในทะเลจริงเลย
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวขอตัวไปเปลี่ยนชุดกันก่อนนะคะ